I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you.
ติดเงาเรื่องสิบสองได้ไว้ไว้ไว้รับรับ
I wanna hold you close.
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบุรสกรบุคจร นักเรียนชั้นม .สาม ทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนันทาจุดอ่านนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุบัญญสมสวย ชั้นม .สาม ทับหนึ่ง
วารุณีชัยสุขที่ปรึกษา
ผมนายอภิวัฒน์ พรหมจันทร์เป็นที่ปรึกษาโครงงาน
นางอรนิตสารศรีที่ปรึกษาพิเศษโครงงาน
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเก็บใบยะนางมาศึกษาอยู่นะคะ เนื่องจากนะคะใบยะนางเป็นพืชต้นไม้เถาเลื้อยนะคะ จะชอบเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ค่ะทำให้การเก็บใบยะนางมาศึกษานะคะทำไปด้วยความยากลำบากค่ะ
แล้วเนี่ยนะคะพวกเรากำลังเก็บรางจืดอยู่ค่ะ
บ้านนุกกระเดียงหมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาอีกเอาอีกครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับยังไง
เป็นการชั่งยะนางค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะเป็นการชั่งใบรางจืดค่ะ เราจะชั่งให้ได้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ
เป็นขั้นตอนการปั่นสารสกัดนะคะ เราจะนำใบรางจืดนะคะ ที่ชั่งไว้แล้วนะคะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำนะคะ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรเทลงไปในเครื่องปั่นค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการกรองสารสกัดค่ะ เราจะนำสารสกัดที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ มากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการปั่นสารสกัดค่ะ เราจะนำใบรางจืดนะคะ ที่ชั่งแล้ว หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ลงใส่ในเครื่องปั่นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำน้ำนะคะน้ำกลั่นนะคะที่ชั่งในปริมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เทลงในเครื่องปั่น
อ๋อ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนวิธีการทดลองค่ะ เพื่อเปรียบเทียบของสารสกัดจากใบยะนางและใบรางจืดนะคะ ที่มีผลต่อการลดปริมาณเอทานอลค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำเอทิลแอลกอฮอล์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราตวงไว้ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เทลงไปในกระบอกตวงค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะนำสารสกัดใบยะนางนะคะ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าค่ะ ปริมาตร ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เทลงไปในกระบอกตวงค่ะ ปิดด้วย พี วี ซี ยืดหุ้มอาหารนะคะ จากนั้นเจาะรูค่ะ เพื่อใช้แท่งแก้วคนสารคนให้สารทั้งสองเข้ากันค่ะ เมื่อสารทั้งสองเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ จึงหย่อนแอลกอฮอล์มิเตอร์นะคะ เพื่อทำการอ่านค่าความหนาแน่นสัมพัทธ์ของการเริ่มการทดลองค่ะ จากนั้นนะคะ อ่านค่าบนสเกลทุกๆ สามสิบ นาทีค่ะ เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที แล้วบันทึกผลค่ะ ค่ะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะมาทำการอ่านค่าความหนาแน่นสัมพันธ์ของแอลกอฮอล์ที่เริ่มลดลงค่ะ
สามสิบสาม
จากนั้นจดบันทึกผลไว้ค่ะ แล้วรออีก สามสิบ นาที ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปเป็นเวลา หกสิบ นาทีแล้วนะคะ จากที่เราอ่านค่าความหนาแน่นสัมพัทธ์ไป สามสิบ นาทีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอ่านเป็น หกสิบ นาทีค่ะ จากนั้นบันทึกผลไว้ค่ะ และเรามารอดูกันอีก สามสิบ นาทีนะคะ ว่าค่าความหนาแน่นสัมพัทธ์ของแอลกอฮอล์ที่ลดลงจะลดลงเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านไปเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านค่าความหนาแน่นสัมพัทธ์ครั้งสุดท้ายค่ะ ค่ะ โดยที่เราอ่านและสรุปผลนะคะ เฉลี่ยสามารถลดได้ หก ค่ะ
ค่ะสำหรับสรุปผลการทดลองนะคะ สารสกัดจากใบยะนางที่อัตราส่วน หนึ่งต่อห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร สามารถลดปริมาณเอทานอลได้มากที่สุดคือ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ พวกเราคณะผู้จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ขอจบการนำเสนอโครงงานเรื่อง
การเปรียบเทียบสารสกัดจากใบยะนางและใบรางจืดที่มีผลต่อการลดปริมาณเอทานอล
เพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ ยะนางและใบรางจืดมีผลต่อการลดปริมาณแอลกอฮอล์ในการทดลองนะคะ เราจะนำเครื่องดื่มทางการค้านะคะที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทลงในกระบอกตวงของกระบอกตวงเช่นเดียวกันค่ะ และนำ นะคะเติมน้ำกลั่นประมาณห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เจาะรูก็ใช้ที่แก้วคนสารให้สารทั้งสองเข้ากันค่ะ หยอดจุลินทรีย์เยื่อหุ้มอาหาร หยอดที่แก้วคนสารนะคะ คนให้สารทั้งสองเข้ากันค่ะแล้ว หยอดแอลกอฮอล์มิเตอร์ค่ะเพื่อทำการอ่านค่าความหนาแน่นสัมพัทธ์เริ่มต้นของ